สวัสดีค่ะ ที่นี่ศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียง ฟาร์มเห็ดห้วยบอน วันนี้นะคะยินดีต้อนรับคณะครูและน้องๆนะคะ จากโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ วันนี้ก็จะต้อนรับน้องๆลูกเสือเนตรนารีนะคะ ในชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ หก ที่ได้เข้ามาศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่นะคะ กับที่นี่ฟาร์มเห็ดห้วยบอนค่ะ น้องๆเดินทางมาถึงแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ศาลาพอเพียงตามรอยพ่อ ได้ทำความรู้จักกับวิทยากรแล้วก็น้องๆนะคะ หลังจากที่เราได้พบปะพูดคุยและทำความรู้จักกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งกลุ่มเพื่อที่จะเดินฐานกันนะคะ เราจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มนะคะในวันนี้สำหรับฐานแรก เราก็จะไปที่ฐานพลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับฐานแรกนี้นะคะ เราก็จะเดินไปที่ฐานคัดแยกขยะก่อนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของการทำคัดแยกขยะเปียกนะคะ ขยะในครัวเรือน แล้วก็สอนวิธีการทำใส่ถังนะคะ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ด้วย หลังจากที่เราออกจากฐานคัดแยกขยะแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ อันนี้เราจะสอนน้องๆนะคะ ในเรื่องของการตากสินค้าภาคการเกษตรนะคะ หรือว่าการอบแห้งของภาคการเกษตร หลังจากที่เราออกจากโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เราก็จะเดินกันมาที่เรื่องของการทำน้ำยาปราบศัตรูพืช หรือการทำปุ๋ยหมักนั่นเองนะคะสำหรับฐานนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องของการทำน้ำหมักชีวภาพกันด้วยนะคะ อันนี้วิทยากรของเรานะคะ พี่น้อยพี่อ๋อยป้าเนาก็จะสอนน้องๆนะคะ บอกถึงส่วนผสม แล้วก็จะให้น้องๆนะคะ ได้สัมผัสถึงกลิ่นของน้ำยาปราบศัตรูพืชนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็จะให้น้องๆได้บอกถึงส่วนผสมของมันนะคะ หลังจากที่เราออกจากฐานน้ำยาปราบศัตรูพืชแล้ว เราก็จะเดินมาที่ฐานเตาชีวมวลนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของพลังงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเตาชีวมวลทั้งหมดนะคะ จะเป็นเตาที่ทำจากปี๊บนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้แล้วเราก็นำมาทำเป็นเตาชีวมวลได้อีกนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการทำเตาชีวมวล และคุณสมบัติรวมไปถึงประโยชน์ของเตาชีวมวลกันแล้วนะคะ เราก็จะพาน้องๆออกไปปลูกต้นไม้กันต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวนะคะ ที่จะให้น้องๆได้ปลูกกัน ไม่ว่าจะเป็นต้นพริกมะละกอหรือมะระขี้นกนะคะ วันนี้เราก็จะให้น้องๆได้ลงมือปลูกผักสวนครัวกันบางคนไม่เคยปลูกผักกันเลยนะคะ เราก็จะได้มาปลูกกันในวันนี้สำหรับน้องๆฐานที่หนึ่งนะคะ เรื่องของพลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียง และเราก็จะไปต่อกันด้วยฐานที่สองกันเลยนะคะฐานที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของการเพาะเห็ดนางฟ้านะคะสำหรับฐานนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องของการทำก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้า อาหารของเชื้อเห็ดนางฟ้าและการดูแลรักษาการเปิดดอกของก้อนเห็ดนางฟ้านะคะ หลังจากที่วิทยากรนะคะได้บรรยายแล้วก็ได้บอกน้องๆไปแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนการทำก้อนเห็ดแล้วก็ส่วนผสมของก้อนเห็ดนะคะ เราก็จะให้น้องๆทุกคนได้ลงมือปฏิบัติในการทำก้อนเห็ดกันนะคะ หลังจากที่เราทำอัดก้อนกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาน้องๆเดินเข้าไปในโรงเห็ดนะคะ เพื่อที่จะได้ไปดูถึงวิธีการเปิดดอกเห็ดแล้วก็ได้ไปดูถึงวิธีการรักษาว่าเราจะรักษาก้อนเห็ดดอกเห็ดยังไงให้อยู่ได้ถึง สี่ถึงห้า เดือนโดยที่ไม่มีแมลงแล้วก็ไม่มีเชื้อรานะคะ น้องๆจะได้สัมผัสกับดอกเห็ดแล้วก็อุณหภูมิในโรงเห็ดนะคะ ว่าความแตกต่างระหว่างข้างนอกแล้วก็ในโรงเห็ดเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงวิธีการเปิดดอกเห็ดนะคะ วิธีการดูแลรักษาดอกเห็ดกันแล้ว เราก็จะไปต่อกันด้วยฐานขยายพันธุ์พืชนะคะ นั่นก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่นนั่นเองนะคะ สำหรับฐานที่สามนี้นะคะ ก็จะเป็นการขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่นนะคะ น้องๆลูกเสือและเนตรนารีก็จะได้ลงมือปฏิบัติทำการควบแน่นพันธุ์พืชที่ตัวเองชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งมอนหรือว่าจะเป็นส้มจี๊ดนะคะ หลังจากที่น้องๆได้ทำกันเสร็จแล้วนะคะ น้องๆก็จะพากลับบ้านไปดูการเจริญเติบโตของรากนะคะ ว่ากี่วันรากถึงจะออกนะคะ เราก็จะเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่น้องๆจะได้ทดลองทำกันในฐานที่สามนี้การขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่นนะคะ งั้นเราไปดูน้องๆทำกันเลยค่ะ พี่ๆวิทยากรนะคะ ก็จะบอกถึงความชื้นในดินที่เราจะใช้ทำการควบแน่นกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วอันนี้คือผลงานของน้องๆนะคะ ที่เราทำกันเสร็จแล้วนะคะ ที่ตัวเองได้ลงมือปฏิบัติเองกับมือ แล้ววันนี้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าเรากลับไปบ้านแล้ว รากและต้นไม้ของเรางอกออกมานะคะ ก็จะถือว่าประสบความสำเร็จมากในการที่ได้ทำการควบแน่นกันในวันนี้นะคะ น้องๆทุกคนมีความสุขกับผลงานของตัวเองมากเลยค่ะ หลังจากที่เราเดินกันมาครบทั้งสามฐานแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะกลับบ้านกันอีกแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะกลับบ้านกันในวันนี้นะคะ เราก็จะให้น้องๆนะคะ ส่งตัวแทนออกมา ในการสรุปนะคะ พูดคุยกันว่าวันนี้เราได้ประโยชน์อะไรกันบ้างกับที่มาที่ศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียงฟาร์มเห็ดห้วยบอนค่ะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปหาผู้ปกครองกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้อนเห็ดหรือจะเป็นกิ่งพันธุ์นะคะ รวมไปถึงของที่น้องๆซื้อฝากผู้ปกครองกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียงฟาร์มเห็ดห้วยบอน ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คณะครูและท่านผอจากโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน ที่ได้ให้โอกาสศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ให้กับน้องๆ ลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และส่งเสริมประสบการณ์ชีวิตจริงกันในวันนี้ ศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียงฟาร์มเห็ดห้วยบอน ตำบลหาดทรายรี จังหวัดชุมพร ยินดีต้อนรับทุกคณะนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ